ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft นะครับผมก็ เปิดตัวรายการใหม่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า โอเคครับนะ เราจะเล่น Default นะฮะ Default ปิดชีตนะฮะ จะได้ไม่ต้อง game mode XP นะฮะ จะได้ ท่านผู้ชมจะได้นั่น จะได้ไว้วางใจจากผมนะฮะ ว่าเฮ้ยโกงไม่โกงนะไม่โกงนะฮะวอนาเชนนี่ต้องเปิดอยู่แล้วนะโอเคไปเริ่ม เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะฮะณจุดนี้ รอแป๊บหนึ่ง โหลดนานมากโอเค อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.7.2 นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยว คลิปไหนที่ว่างๆถ้าว่างๆเดี๋ยวผม จะพาไปดูไบโอมใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ เก็บก่อนนะ โอเค นี่ฮะ ผมมาเจอไบโอมใหม่เลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไบโอมอะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งสวรรณานะฮะสวรรณา ม้าจะเกิดนะฮะใช่ไหมวะใช่เนาะ สวรรณาม้าจะเกิดนะแต่มีโอกาสพบได้ ยากอยู่นะยาก ตอนนี้ผมต้องหาที่สร้างบ้านกันละสวรรณานี่ต้นไม้สวยดีนะ ตัดไม้กัน เอาไม้โอ๊กก่อนนะ กด E โอเค โอเคเยี่ยม แล้วความรู้สึกเดิมก็เริ่มหายไป โอเคตอนนี้ เอาไงดีครับ ถ้าเสียงไม่เบาเกินไปก็ขอโทษนะเดี๋ยวแก้คลิปหน้านะ เพราะว่าผมอัดมากี่ part มันก็เหมือนเดิมอะ ไม่เบาเหมือนเดิมไม่รู้เป็นไร ผมก็แก้แล้วแก้อีกก็เป็นเหมือนเดิม ต้องพูดดังๆนะฮะ โอเคแถวๆนี้แล้วกันนะ ผมจะสร้างบ้านแบบถ้ำดีกว่านะ สิ่งที่คุณจะทำอันดับแรกใน Minecraft นะก็คือ ตัดไม้เสร็จก็ เลือกว่าจะสร้างบ้านแบบไหน สร้างบ้านในถ้ำหรือ สร้างบ้านในถ้ำหรือสร้างแบบไม้นะ ถ้าสร้างแบบไม้มันก็จะ ต้องตัดไม้เยอะหน่อยนะฮะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่สร้างบ้านในถ้ำก็ ดีนะ ดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถขุดหิน เพื่อขยายได้แล้วก็ได้หินด้วยนะฮะ เป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ โอเค โอเค ขออภัยครับผมเป็นหวัดนะฮะ พูดดังก็กลัวเจ็บคออีก โอเคครับ เราจะมา เดี๋ยว สำหรับคนที่เล่นเริ่มใหม่นะ เล่นใหม่ๆนะฮะ หรืออยากจะเล่นก็ craft อย่างนี้ crafting table crafting table มีไว้ทำอะไรฮะ crafting table ก็มีไว้ craft ต่างๆ อย่างเช่น ที่ขุด ไอ้ที่มันต้องการ3บล็อกขึ้นไปฮะ ก็คืออย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ ผมจะ craft stone pickaxe นะฮะ เอาไว้ขุด ตอนนี้ผมต้องใช้ให้คุ้มก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมวางของก่อน craft เตานะครับ เตา craft อย่างนี้นะฮะ furnace อ่ะฮะ ชึบ เยี่ยม สำหรับใครที่สนใจก็ ไปซื้อหรือ ผมว่าแนะนำซื้อดีกว่านะ แนะนำให้ซื้อนะฮะ ซื้อดีแท้ดีกว่า นะฮะ จะได้สนับสนุนทางโมจังเขาด้วยนะฮะ ให้มีเกมใหม่ออกมา บลาบลาบลา ให้เราเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็ Minecraft ก็ดำเนินการมาถึงเวอร์ชัน 1.7.2 แล้วก็เป็นอะไรที่ดีนะ สำหรับคนที่งงว่าทำไมเขาไม่ทำเป็น 2.0 อะไรเงี้ยฮะ ทำไมต้องย้อนกลับมา 1.1 1.2 1.7 อะไรเงี้ยฮะ คือ เวอร์ชันก่อนมันก็เป็น 1.7.3 ใช่ไหม เวอร์ชันนั้นก็เป็น 1.7.3 แล้วทีนี้มันก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ เป็นเวอร์ชัน 2.00 2.0 อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังงงอยู่ เฮ้ย ต้องการ2อันนี่หว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะฮะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเกือบจะงงละ คือคนที่เล่นใหม่ก็อาจจะแบบประมาณว่า เฮ้ย เล่นทำไม 1.7.2 นี่ 1.9 นี่ เวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะ พอไปเล่น มันจะไม่มี biome อย่างนี้ครับ เชื่อผม มันจะไม่มี biome อย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะไม่มีของใหม่ มันจะไม่มีของใหม่นะ โอเค <coughs> โอ้ย มันจะไม่มี Emerald นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมขอ อ้าว torch ขอปัก torch แป๊บนึงนะ ตรงนี้ โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย Ooh yeah Ooh yeah baby ผมก็จะบอกอะไรนิดนึงนะ สำหรับchannel นี้ผมก็จะ cast เกมนะฮะ cast เกมแบบ ก็แล้วแต่ว่าผมจะ cast เกมอะไรนะ อีกคนนึงเขาก็จะ cast มีสองคนนะ ผมก็กีตาร์ครับคุงนะ อีกคนนึงก็ วอนะฮะ เขาก็จะ cast เกมอะไรไม่รู้ของเขานะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามของเขาแล้วกันนะ สำหรับ Minecraft ผมก็จะ cast ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ achievement ครบนะฮะ achievement ครบผมก็ เลิกนะฮะ ผมได้ค้าไปนั่นยังไง เดี๋ยว ก็ค้าหมดแล้วนี่หว่า โอเคเยี่ยมเลย ตอนนี้ผมก็จะ เดี๋ยวขอดู achievement แป๊บนึงนะ ครับ time to farm เดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้เยอะเลยนะ เยอะเลย โอเค เดี๋ยวผมอยากไปหานั่นน่ะ หาเหล็ก ไม่ก็โค เดี๋ยวขอ ทอช ผมจะทำห้องข้างล่างด้วย อยู่ดีดีต้อง หลับตา ใจมันเริ่ม control ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอค้าบันไดครับ ชึบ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  เอ้ย ไม่เอาดีกว่า โอเค โอเค ชึบ เยี่ยม ตืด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  ตืดตืด ถามว่าคราฟทำไมก็แค่อยากให้มันสวยแค่นั้นนะ เอาไว้ให้มันสวยแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรแฝงไว้นะ ทำเพื่อใคร กำลังงงอยู่ทำเพื่อใคร ทำเพื่อใคร ตอนนี้ผมก็ จะสร้างห้องเก็บของก่อนนะ ผมชอบสร้างอะไรที่มันเป็นห้องๆนะ อย่างเช่นถ้าจะเอาห้อง creeper ผมก็จะกักขัง creeper ไว้อะไรเงี้ย แต่คงจะไม่มีวันนะฮะ ผมเกลียด creeper ถึงแม้ว่ามันจะมุ้งมิ้งน่ารักยังไงก็ตามนะฮะ โอ้ย สำหรับหลายคนคงจะบอก อุ้ยน่ารักจุงเบย ตุ้มโกโก้คันเลย เดี๋ยว ถ้าคุณลองเลี้ยง creeper ในบ้านดูดิครับ คุณจะรู้เลยอ่ะ คุณจะรู้ถึงสัจธรรม creeper เปิดประตูไป ตูม โกโก้ครันช์ โกโก้ครันช์ได้บังเกิดนะฮะ เดี๋ยว ผมว่าผมจะค้าอะไรนะ อ๋อ อ่ะฮะ ชึบ เยี่ยม ได้แล้ว แล้วผมขอทำเป็นกล่อง achievement นะฮะ กล่องเก็บของ achievement อาวุธอันแรกนะฮะ เดี๋ยว ผมมีอะไรบ้างนะ achievements getting wood อ่ะ นี่ ผมจำได้แค่นี้ เดี๋ยวนะ แล้วก็โต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟนั่นเหรอ จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่กันลืมนะว่า เราทำ achievement อะไรไปแล้วบ้าง ดาบ time to strike โอ้ เราได้ stone sword แล้ว ช่วยไม่ได้ อ่ะ คราฟหน่อย Achievements โอเค time to mine เอาไป เอาไป แล้วก็ hot topic อะไรนะหัวข้อแห่งการร้อนนะ Hot Topic เอ้ยไม่ใช่ คนละเรื่อง โอเคครบแล้วนะฮะตอนนี้ก็ต้องรอจนกว่ามันจะเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะขอ ทำการขุดเหมืองนะเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำ part หน้าแล้วกันนะ ตอนนี้อัด12นาทีโอ้ยมันยังช้า เดี๋ยวรอให้ พระอาทิตย์มันขึ้นก่อนนะคือเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะ เดี๋ยวผมจะพาไปตะลุย monster ดีกว่า monster เดี๋ยวเขาเก็บของก่อน กลัวตาย ชึบโอเคไป เอ้ยได้ปรับเท่าไหร่ normal โอเค สบตา ทะเลทรายเป็นอะไรที่ creeper เกิดเยอะที่สุดนะฮะ ต้องระวังเอ้ยเดี๋ยวผมว่ามัน ยังไงอะ <coughs> ขอโทษครับขอโทษทีโอเค โอ้โหปรับเป็นไม้นี่ มองเห็นในตอนกลางคืนเลยนะเนี่ย ทำไม monster ไม่เกิดอะ Monster where are you อ๋อนั่นไงครับเจอแล้วครับ นี่ซอมบี้นะซอมบี้เออ โอ้ยค้างโอ้ยค้าง ซอมบี้เหรอซอมบี้ แมงมุมแมงมุมแมงมุมว้า โอเค You have just earned the achievement monster kill โอเคเยี่ยมเลย ซอมบี้ สวัสดีพี่บี้ พี่บี้ครับพี่บี้ครับผมเป็น the fan club ของคุณนะ FC เลยคุณเลยนะโอ้โห โอเค เฮ้ย creeper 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 อ๋อ creeper แอ you cannot drag me หรอกนะฮะถุย English กับไทยแม่ง เข้ากันเลยนะครับ You cannot drag me yeah เห็นตะกี้มัน drop นี่ครับ gunpowder เอาไปทำอะไรฮะ เอาไปทำ TNT ระเบิดได้นะครับ เป็นระเบิดที่ดีนะ โอเค เก็บ ตอนนี้ achievement bake bread How tripper some leader โอเค monster ตัวแรกที่เราฆ่าก็คือซอมบี้นะ เพราะฉะนั้น เอาเนื้อซอมบี้ไป โอเค เรียบร้อย เราต้องการอาหาร อาหารงั้นเหรอ เนื้อเน่า การเอาชีวิตรอดในคืนแรกมันก็ ลำบากอย่างนี้แหละฮะ ต้องกินเนื้อเน่าแทน ชีวิตช่างเศร้า ชีวิตมันช่างน่าเศร้าจริงๆ Minecraft นี่นะ ตอนนี้ก็ ล่า monster เล่น เย้ จะตายแล้ว จะตายแล้วหนี กลับเข้าบ้านกัน กลับเข้าบ้านกัน ไม่ไหว creeper ระเบิดทีนี่ตายเลยนะครัช โอเค เก็บดาบ แค่นี้แหละครับ โอเค โอเค พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เมื่อไหร่จะมาครับ พระอาทิตย์ โอ้โห เป็นการคืนที่ยาวนานมากเลย อู้ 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 เจอของเด็ดครับ เจอของเด็ด เจอของเด็ดครัช พี่น้อง เฮ้ สวัสดีซอมบี้ เฮ้ ฉันต้องการชุดเกราะแก เฮ้ เฮ้ เย้ เย้ เชดเด้ ได้ชุดเกราะแล้ว โดยไม่ต้องครัช เอ้ย โดยไม่ต้องคราฟอะไรเลย นะครัช เยี่ยมเบย ไปละ Leather Cap กับ Tunic เยี่ยมเบย ตอนนี้ผมมีชุดเกราะแล้วนะ น่ารัก Leather นี่สามารถย้อมสีได้นะ จะย้อมสีเป็นสีม่วงก็ได้นะ เพื่อแสดงความเป็นเกย์ของคุณนะฮะ โอเค แสดงความเป็นเกย์นะฮะ หรือจะเอาสีฟ้าก็ได้นะครับ อาเบะขั้นเต็มตัวนะฮะ สีฟ้าเนี่ย ตืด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 แต่ผมชอบสี ที่จริงผมก็ชอบสี สีเขียวนะฮะ สีเขียวนะฮะ นะฮะ นะครัช ถามว่าทำไมถึงชอบ ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ แกจะเข้าบ้านเหรอ มาดิ มาดิ เข้ามา Hello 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 Hey you Go in Go in ship Go in Go in Go in โอเค ไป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  บ้านข้าใครอย่าแตะ โอเค อีกนานไหมเนี่ย อีกนานไหม อีกนานไหม โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทอล์กโชว์นะฮะ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆ มันเย็นเหรอวะ กลางคืนละ มันเที่ยงนะครับ มันเที่ยง เที่ยงในตอนมืด เอ้ย ไหนๆก็ นะ บู๊หน่อย ดีกว่าไหม โอ้ creeper โอ้ แมงมุม โอ้ แม่เจ้า โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย